อยู่ออสเตรเลียค่ะ วันนี้จะทำซอสผัดไทยแบบง่ายๆ ใช้ของที่หาได้ง่ายๆในบ้านนะคะ เส้นผัดไทยในซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านมันหมดไม่ได้ไปร้านเอเชียนะคะ ก็เลยเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวมาผัดแทนนะคะวันนี้ทำน้ำซอสผัดไทยค่ะ ก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ตามด้วยกระเทียมกับหอมแดงสับค่ะ กระเทียมกับหอมแดงที่นี่หาซื้อง่ายนะคะ มีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะ แต่ว่าร้านผักแล้วก็ร้านเอเชียหลายๆร้านเนี่ยจะขายถูกกว่าค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ ซึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตอย่าง Coles หรือ Woolworths มีขายนะคะเผื่อใครอยู่ไกลร้านเอเชียค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ หรือจะใส่ผงนัวเพิ่มไปสักหน่อยก็ได้ค่ะ แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำนะคะ กับซอสมะเขือเทศค่ะ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ไม่นานจนน้ำเริ่มงวดนะคะ แล้วก็กลายเป็นน้ำซอสนะคะ ก็ถึงเวลาจะเอาน้ำซอสไปผัดกับเส้นผัดไทยค่ะ วันนี้จะทำก๋วยเตี๋ยวผัดกุ้งสดค่ะ อันนี้ใช้กุ้งแช่แข็งนะคะ มันแข็งโป๊กมานะคะ ก็เลยเคี่ยวกับน้ำซอสตั้งแต่ต้นนะคะ จะให้น้ำซอสมันเข้าเนื้อเยอะๆ แต่ถ้าใครชอบกินกุ้งเด้งๆนะคะ ก็ผัดกุ้งต่างหากแล้วค่อยโปะตามทีหลังก็ได้ค่ะ หลังจากนี้ก็จะใส่ไข่